ซาบซึ้งจริงๆ อันหยูชิงนะครับดาราไต้หวันวิดีโอคอลขอบคุณชูวิทย์พระเจ้าส่งคุณมาพิทักษ์ฉัน ซาบซึ้งจริงๆ อันหยูชิงดาราสาวไต้หวันวิดีโอคอลขอบคุณชูวิทย์ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งคุณมาเป็นเทวดาพิทักษ์ประเทศไทยจะยังพิเศษสำหรับฉันเสมอ กรณีนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์พาตัวสกายชาวสิงคโปร์เพื่อนของอันหยูชิงดาราสาวชาวไต้หวันพยานสำคัญในคดีตำรวจรีดไถเงิน 27,000 บาทมาเปิดเผยเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นหน้าด่านตรวจและยืนยันว่าจ่ายเงินจริงๆจนอันหยูชิงวิดีโอคอลมาแสดงความขอบคุณนายชูวิทย์โดยนายชูวิทย์ยังชวนดาราสาวมาเที่ยวไทยตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 256 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าอันหยูชิงดาราสาวไต้หวันได้โพสต์ขอบคุณชูวิทย์พร้อมยกคำของอับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาว่าที่ว่าฉันชอบที่จะเห็นคนภูมิใจในประเทศที่เขาอยู่ชอบที่จะเห็นคนดำรงชีวิตอยู่แล้วที่ที่เขาอยู่ภูมิใจในตัวเขา และยังขอบคุณนายชูวิทย์ว่าขอบคุณนายชูวิทย์ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งคุณมาเพื่อเป็นเทวดาพิทักษ์ให้ความคิดและการแนะแนวทางของคุณฉันซาบซึ้งจริงๆสิ่งที่คุณทำทำให้ประเทศภูมิใจประเทศไทยจะยังพิเศษสำหรับฉันเสมอ จากนั้นฮันหยูชิงได้โพสต์คลิปวิดีโอที่วิดีโอคอลคุยกับนายชูวิทย์ขอบคุณที่เคียงข้างและช่วยเหลือและหวังว่าจะได้เจอกันที่ประเทศไทยต่อจากนี้นายชูวิทย์ก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าด้วยมิตรภาพที่ไร้พรมแดนและภาษากีดกั้นคนไทยเชื่อในตัวคุณและหวังว่าคุณจะเดินทางมาไทยอีกครั้งดีใจที่ได้จบประสบการณ์ร้ายๆของคุณด้วยมิตรภาพของชาวไต้หวันและคนไทยมีความสุขกับชีวิตและเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่ออกมาเปิดโปงเรื่องนี้ทำให้นะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางเพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดดาราสาวท่านนี้ไม่ได้เปิดโปงเรื่องนี้นะครับคงจะมีอีกหลายๆคนนะครับชาวต่างชาติอีกหลายๆคนที่โดนกระทำแบบนี้แต่การเปิดครั้งนี้มันทำให้นะครับพรมที่ใต้ฝุ่นที่อยู่ใต้พรมต่างๆเนี่ยมันค่อยๆลื้อออกมานะครับแน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะครับมันจะส่งผลไปอีกเยอะแยะมากมายที่จะต้องจัดการกับเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตเจ้าหน้าที่ที่ทำไม่ดี เพราะว่าประเทศไทยนะครับยังสวยงามและยังเป็นรอยยิ้มนะครับเป็นยิ้มสยามอยู่นะครับ ประเทศไทยยังยิ้มสยาม และก็ยังต้อนรับนะครับชาวต่างชาติที่เข้ามาอย่างถูกต้อง และถ้าเข้ามาเจอประสบการณ์ร้ายๆนะครับ ผมเชื่อว่าประเทศไทยหรือคนไทยทุกคนจะช่วยปกป้อง และช่วยตามหาความจริงให้ปรากฏออกมา ซึ่งแน่นอนครับว่าใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลลงโทษอย่างนั้น ยังไงมีอะไรอัปเดต มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ